วัคซีนซิโนแวคที่พวกท่านบอกว่าซื้อแพงมากซื้อตั้ง17เหรียญอันนั้นคือการซื้อครั้งแรกครับแล้วซื้อเพียง2ล้านโดสเพื่อนำมาใช้ในกรณีฉุกเฉินจริงๆเขาเปิดราคาสูงกว่านั้นนะครับด้วยการประสานของทั้งกระทรวงสาธารณสุขเองผ่านสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยก็ได้ราคา17เหรียญคือ มาถึงประเทศไทยนะครับพอเราได้มาเราก็เร่งฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ตามหลักการป้องกันโรคระบาดเลยพอมาถึงเดือนเมษายนก็ปรากฏว่ามีการระบาดรอบ3ขึ้นมาอีกเราทราบดีครับว่าวัคซีนแอสตราเซเนกายังไงก็ส่งเดือนมิถุนายนนะทางกรมควบคุมโรคจึงตัดสินใจที่จะซื้อวัคซีนซิโนแวคเพิ่มเข้ามาเมื่อสั่งเข้ามาเพิ่มปุ๊บจนถึงปัจจุบันเนี่ยราคามันก็ drop ลงมา demand supply ธรรมดานะครับปัจจุบันนี้เราซื้ออยู่ที่8เหรียญ90เซนต์ ซึ่งท่านจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ล็อตแรกจนถึงปัจจุบันราคาก็ลงมาโดยลำดับแล้วท่านก็ดูด้วยนะครับว่าจำนวนที่สั่งซื้อรวมมันก็เพิ่มมากขึ้นแต่ว่าเรื่องราคากับความปลอดภัยนะครับของพี่น้องประชาชนมันเทียบกันไม่ได้หรอกครับ ถ้ามันแพงกว่านี้แล้วมีความจำเป็นต้องใช้ ก็ต้องจัดซื้อจัดหามาจนได้ครับ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้พูดกับผมครับว่าเรื่องวัคซีนนะครับท่านก็บอกเรื่องวัคซีนถ้ามาถึงก่อนมีความจำเป็น ก็บอกมาพร้อมที่จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับและท่านก็ได้ปฏิบัติตามนั้น คณะรัฐมนตรีทุกคนนะครับเวลามีเรื่องวัคซีนเข้าไป ขออนุมัติ การซื้อนะครับคณะรัฐมนตรีทุกท่านให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ แล้วไม่ต้องห่วงครับทุกอย่างมันต้องอยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริต ของการจัดซื้อทุกอย่างอย่างโปร่งใสอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับ